สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ มาพาไปดูนะครับ การนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใส่ให้ต้นข้าวโพดของเราให้จะทำให้ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวของเรานะครับ พันธุ์ลูกผสมเนี่ยติดช่อแล้วก็ติดฝักเร็วและเราจะมาดูผลกันว่าฝักใหญ่ขนาดไหนอ่ะขั้นต้นนะครับ ใส่น้ำในบัวสิบลิตรนะครับ แล้วก็เขย่านะครับเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ครับ แล้วก็เติมจุลินทรีย์นะครับ เรากะนะครับประมาณสองร้อยนะครับ ผมจะมีถ้วยตวงของผมนะนะครับ นี่ สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็คือผมจะมีเส้นอยู่แล้วของผมนะครับ ประมาณนี้นะครับสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ครับสองร้อยมิลลิลิตรแล้วเราก็ นะครับ เทใส่นะครับ ลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราคนอันนี้คือสูตรถือว่าเข้มแล้วนะครับ เข้มแล้วท่านอาจจะทำจุลินทรีย์เองอาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับนะอันนี้แล้วแต่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่มีผลผมจะบอกให้นะครับ ใส่ในตระกูลข้าวนะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเขาเรียกว่าอะไร ปลูกข้าวทำนานะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะผมบอกให้เลยว่าสุดยอดมากๆ วันนี้เราจะใช้ในข้าวโพดนะครับอ่าผมจะสาธิตให้ดูนะครับ บางทีพี่น้องอาจจะเอ้ยใช้ยังไงข้าวโพดนะครับ นี่ผมไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าคนให้เข้ากันก่อนนะครับสองร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำสิบลิตรครับคนไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรดจริงเลยนะครับ ไปรดที่แปลงจริงเลย แล้วดูแปลงกัน แล้วผมจะให้พี่น้องดูว่า ว่าอ่าเขาติดช่อแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับติด ฝักแล้วนะครับ แล้วเราจะมาดูเราจะตอนเนี้ยนะครับ เราจะเร่งให้เขาออกฝักทุกต้นนะครับ อ่า ทุกต้นแล้วก็ เราจะเร่งให้เขาฝักใหญ่ละนะครับนะ มาดูกัน เอารดแปลงนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ รดแบบนี้เลยครับนี่ ลากไปเลยครับ ลากไปเลยนะครับ โคนเลยนะครับ โคนเลย นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ใส่น้ำสิบลิตร อันนี้คือผมเร่งแล้วนะครับ เร่งให้เขาฝักใหญ่ ตอนนี้เขาติดเหมือนกับติดฝัก มีตุยๆออกมาทุกต้นแล้วนะครับนะ นี่เราคือจะเร่งนี่ผมบัวสิบน้ำบัวนี่น้ำสิบลิตรนะครับนี่ก็จุลินทรีย์สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ แปลงนี้นะครับ ยาวประมาณสามเมตรนี้ นะครับ เราใช้หมดเลย สิบลิตรนะครับ สิบลิตรลดให้หมดไปเลยครับ อ่า แล้วก็ตบบนนิดนึง ตบบนนิดนึงครับ ตบบนนิดนึงนะ เนี่ยตบบนนิดนึง อ่า นี่ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ชัดเจนไหมครับ อ่า อย่างนี้ครับ นี่ นี่คือสิบลิตรนะครับ แปลงนี้ นี่คือผมเร่งแล้วนะ นะครับ เร่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือ ฝักเขาออกมาแล้วนะครับ หลังจากผมเร่งไปเมื่อวันก่อนนะ นะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยจะมีติดอยู่แค่ต้นเดียวตอนนี้เนี่ย ทยอยนะครับ ติดฝักเยอะมากแล้วนะครับ เพราะเราเร่งจุลินทรีย์ไปนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหม นี่ครับ นะ ตระกูลข้าวโพดนะครับ ผมจะบอกให้นะ ตระกูลข้าวนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เห็นไหม ดีมากๆนะครับผมบอกให้นะครับ พี่น้องทำเอาเลยนะครับ ต้องไปซื้อด้วยนะครับนะไม่ต้องไปใช้ สำหรับผมเนี่ยไม่ได้ใช้เคมีนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ออกมาแล้วเป็นฝอยๆออกมาแล้วเห็นไหมครับ หนวดเขาออกมาแล้วเห็นไหมครับ ติดทับทุกต้นนะครับ วันนี้เรามาเร่งแล้วนะ เร่งให้เขาออกฝักไวๆนะครับ แล้วก็ ให้เขาฝักใหญ่นะครับ เนี่ยทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลดทุกแปลงนะครับ วันนี้มาสาธิตให้ดูว่า ทำอย่างนี้พี่น้องนะ ได้ทานข้าวโพดฝักใหญ่ และได้วิตามินครบถ้วนนะครับ ปลอดสารปลอดภัยทานแล้วสบายใจ ครับ วันนี้ก็นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ ชอบฝากกดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ